วันนี้เราก็มาเข็น โลงไปบริจาคครับ บริจาค เขาบริจาคแล้วเราก็เข็นไปให้ตามวัดตามมูลนิธิอีกทีครับเขาติดต่อมาให้ มาเข็นครับ ฝากบอกไว้คนที่ชอบดูแต่ไม่ชอบเราอะสนใจตักลงไหม <laughs> ชอบดูแต่ไม่ชอบ อะไรวะ ด่ามั่งอะไรมั่งวะเดี๋ยวต้อง เอาไปให้ใช้ตักลง ไม่ชอบดูไม่ชอบดูนะแต่ไม่เลื่อนผ่าน ไม่อยากดูเลยในเมนนะไม่อยากดูเลยแต่ไม่เลื่อนผ่านเอาสักลงไหม อันนี้มีทั้งใบใหญ่ใบน้อยนะครับ มีให้เลือกใช้หลายขนาดนะ
ดูไปบ้างหมดสงการนี่นะ ข้างหลังอีกอะเต็มพอดี ได้โซ่พอดี
ตอนนี้ก็เอาขึ้นเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอาไปลงตามจุดนะครับ น่าจะจุดละ10ใบ20ใบครับ นี่
มีใครต้องการไหม
ไอ้นะ
มีใครต้องการไหม
มีใครต้องการไหม มีกี่ใบ
อันเนี้ยเหรอ ประมาณน่าจะประมาณ60ป่ะ
70
70ใช่ไหม
70ใบ มีประมาณ70ใบครับ นี่ครับ อันนี้งานช่วยครับ ช่วยมูลนิธิช่วยวัดแถวบ้านเราครับ ออกเดินทางครับ ไม่รู้ว่าจะติดกิ่งไม้ไหมเราเข็นกันมาเยอะด้วย อันนี้เราลงเสร็จแล้วครับ1จุดครับ กิโลเนี่ยประมาณ
10 กว่า
10 กว่า แถวนึงเกือบ20น่า20กว่า
20พอดีภาพนี้20
20แล้วก็อีกท้ายอีก3ใบ4ใบนะ20กว่า25 25ใบ อันนี้ลง1จุดครับประมาณ25ใบครับเดี๋ยวไปลงจุดอื่นกันต่อครับ
ใจเย็นก็หนูด้วย ดึงไปดึงมา เหนื่อยมากเก่ง รถหนูอีกแล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้นอนหลับ
เราแรง
เอาแรงเอาแรง
โอ้ยอย่าดันดิมันทางไม่ดี
ว่าหมูดีจังเลย
ได้วางคู่ก็ได้นะ
แต่วางล่างก็ได้
ครับฝีมือตอนเข้าครับ
เราดูฝีมือตอนออก
ได้เนาะแค่นี้ก็ได้
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม ได้ไหม
หนึ่งสอง ยกมือหน่อยดิยกมือโป้นหน่อย อ่ะ พอดี
ไม่ต้องยกมือ
กินน้ำก่อนกินน้ำกันก่อน
อย่าหนีอย่าหนี
อันนี้มาถ่ายนี่ นี่เลย ตัวช่างเลย
ช่างเลยค่ะ
ตัวใหญ่กว่าเขา ตัวจะใหญ่กว่าเขา
จานผมก็ไว้ตรงนี้เดี๋ยวพวกแกได้
แหมให้ทุกคนไม่ได้รู้ตัวเองชูสุดมือเนี่ย
แต่มันสูงก็เราเข้าใจ
เราไม่ได้มีไฟทั้งหมดแล้ว
จะหลุดมือ
ดีดเราก็อีก
ก่อนว่านะ
แต่เอ๊ะเอาแล้ว
อันนี้อยู่บ้านเดียวกันเนาะ
ครับผม
อยู่คนละบ้าน
โอเค ตามนี้หมดแล้วครับ